สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรมครับ โดยมีสมาชิกดังนี้ครับ ผมนายณัฐพงศ์สกุลเลขที่หนึ่งครับ
ผมนายปิติ วรรณถนอมเลขที่สี่ครับ
ผมนายพลอมร กิ่งวันเลขที่เจ็ดครับ
ผมนายศิวกร ราชอุไรเลขที่สิบครับ
ผมนายเสียทีสายพรหมเลขที่สิบเอ็ดครับ
ผมนายอรินชัยแร่ทองเลขที่สิบสี่ครับ
ดิฉันนางสาวเกวลิน เกตนิมิตรเลขที่สิบเจ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาวธนัชชา ประสิทธิ์พงศ์เลขที่ยี่สิบสองค่ะ
ดิฉันนางสาวพิรดา บุญสุวรรณเลขที่ยี่สิบห้าค่ะ
ดิฉันนางสาววิภาวดี ลิขิตลักษณะเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐ ไศลแก้วเลขที่สามสิบสามค่ะ
ความหลากหลายในสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ ในทางมิติอุดมการณ์ ความหลากหลายทางพหุวัฒนธรรม หรือว่าคำว่าพหุวัฒนธรรมนั้น เป็นแนวคิดที่ยอมรับความหลากหลายทางวัฒนธรรม และต่อต้านการเหยียดการกีดกันทางวัฒนธรรม เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างเสมอภาคและสิทธิที่เท่าเทียมกันของคนทุกกลุ่มค่ะ วัฒนธรรมเป็นเรื่องของวิถีชีวิตของมนุษย์ ที่มีความที่มีการปฏิบัติและสืบทอดต่อๆกันมาทำให้แต่ละสังคมมีวัฒนธรรมย่อย สังคมพหุวัฒนธรรมนั้นหมายถึงกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา และมีประเพณีที่ปฏิบัติต่อๆกันมา เนื่องจากกระบวนการคิด ปัจจัยทางเพศ อายุ ชนชั้น การศึกษา เป็นตัวกำหนดให้เราปฏิบัติในลักษณะที่แตกต่างกันค่ะสำหรับในประเทศไทยนั้น เรามีวัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมหลัก อยู่บนพื้นอยู่บนความหลากหลายของวัฒนธรรมอื่นๆ เนื่องจากประชากรไทยนะคะ มีจำนวนประมาณ หกสิบสาม ล้านคน จะประกอบไปด้วย ไทยเชื้อสายจีน เชื้อสายยวน ลาว เขมร ไทยทรงดำ ไทยพวน มาลายู ทำให้ประเทศไทยนั้นมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะ ประชากรไทยนั้นประกอบไปด้วยกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม แต่ทุกวัฒนธรรมก็ย่อมมีอัตลักษณ์เป็นของตน โลกเรานะคะ อยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีประชากรอาศัยอยู่หลายพันล้านคน จึงมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะวัฒนธรรมที่ปรากฏอยู่บนโลกนี้มีทั้งแตกต่างและคล้ายคลึงกัน เช่น ประเทศอินเดีย ประเทศจีน สหสหรัฐอเมริกา เป็นต้น ประเทศต่างๆเหล่านี้มีประชากรจำนวนมาก ย่อมเกิดความหลากหลายทางสังคมวัฒนธรรมค่ะ บุคคลแต่ละบุคคลนะคะ เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งจะมีอัตลักษณ์เป็นของตน อัตลักษณ์นั้นหมายถึงคุณลักษณะเฉพาะตัวที่เป็นตัวบ่งชี้เฉพาะบุคคลค่ะ โดยที่อัตลักษณ์นั้นเป็นคำที่มาจากภาษาบาลี เกิดจากคำว่าอัตตะบวกลักษณ์ โดยที่อัตตะมีความหมายว่าตัวตนของตนค่ะ
ต่อไปนะคะ เป็นการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและการพึ่งพาอาศัยกันค่ะ การปฏิบัติตนอย่างถูกต้องและการอยู่ด้วยกันเป็นสิ่งที่ทำให้สมาชิกในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข โดยเฉพาะสังคมที่เป็นสังคมแบบพหุวัฒนธรรม อย่างสังคมไทยนั้นยิ่งจำเป็นต้อง เรียนรู้ที่จะปฏิบัติตนให้ถูกต้อง โดยทำตัวให้กลมกลืนกับความแตกต่าง เพื่อป้องกันความแตกแยกที่จะตามขึ้นมาค่ะ คุณค่าของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและพึ่งพาอาศัยกันทำให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆดังนี้ ประโยชน์ต่อตนเอง ประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ แนวทางการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เคารพซึ่งกันและกัน เมตตาต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีความซื่อสัตย์ต่อกัน และไม่ลบหลู่ดูหมิ่นกันค่ะ โดยประโยชน์ในด้านประโยชน์ของต่อตนเองนะคะ จะทำให้สังคมอยู่อย่างมีความสุข รู้สึกปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ มีผู้คอยให้ความช่วยเหลือเมื่อตกยาก และประสบความลำบากยากลำบากยากเข็ญจากเหตุการณ์ต่างๆค่ะ ในด้านในด้านแนวทางการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และการพึ่งพาอาศัยกัน การเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติและสงบสุขนั้น จะเต็มไปด้วยความหลากหลายและแตกต่าง เพื่อปรับตัวให้เข้ากับบุคคลรอบข้าง และก่อให้เกิดความสุขในการอาศัยอยู่ร่วมกัน ซึ่งการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในสังคมนั้น จะต้องอาศัยความร่วมมือของสมาชิกทุกคน โดยยึดแนวทางการปฏิบัติดังนี้ ส่วนประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ สังคมเป็นระเบียบเรียบร้อยและสงบสุข ปราศจากความแตกแยกและขัดแย้ง จะเกิดการพัฒนาที่รวดเร็ว ทำให้ประเทศประเทศก้าวหน้าเจริญได้รวดเร็วค่ะ ส่วนในด้านเคารพซึ่งกันและกันนะคะ เมื่อเราแสดงกิริยาที่นอบน้อมต่อกันแล้ว การพูดดีต่อกัน จะทำให้มีการยอมรับในความแตกต่าง ทั้งความเชื่อศาสนา ภาษาวัฒนธรรมและเชื้อชาติ ผิวพรรณเป็นต้น รับทำให้คนในสังคมได้รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ การช่วยเหลือ การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อย่างเช่น การบริจาคทรัพย์สินหรือสิ่งของ ช่วยเหลือผู้ประสบภัย เป็นการช่วยงานตามความสามารถของตนด้วยความทุ่มเทและเต็มใจให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามข้อกำหนด หรือระเบียบข้อสังคมค่ะ การไม่ลบลบหลู่ดูหมิ่นกัน คือการที่เราไม่ดูถูกการพูดการกระทำของผู้อื่น โดยไม่แสดงกิริยาหรือวาจาดูถูกศรัทธาความเชื่อ วัฒนธรรม เชื้อชาติ ผิวพรรณ เป็นต้นค่ะ ทำให้เราได้เคารพสิทธิมนุษยชนของผู้อื่น และอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสุข การเมตตาต่อกัน คือการที่เอาการที่เราเอาใจเขามาใส่ใจเรา คิดถึงจิตใจของผู้อื่น แสดงความห่วงใยต่อบุคคลรอบข้าง ไม่ซ้ำเติมไม่ซ้ำเติมให้ผู้อื่น ได้รับความทุกข์ หรือว่าฝืนใจให้เขาได้ทำอะไรบางอย่างที่เขาลำบากใจค่ะ การมีความซื่อสัตย์ต่อกัน คือการที่เราแสดงความจริงใจต่อกัน วาจา ทั้งร่างกาย วาจา ต่อหน้าและลับหลัง การรักษาสัจจวาจา ทำให้ได้ทำตามที่รับปากไว้ ไม่ทุจริตหรือเอาเปรียบผู้อื่น ไม่ระแวงผู้อื่นจนเกิดความเป็นเป็นความบาดหมาง ฝึกความมีระเบียบวินัยในตนเองให้กลายเป็นวินัยค่ะ
ปัญหาที่เกิดจากความหลากหลายในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ สังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยก็เป็นเหมือนกับทุกเรื่องที่มันมีทั้งด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดี ถึงจะมีประโยชน์มากมายแต่ก็มีข้อเสียเช่นกัน บางอย่างก็อาจเพิ่มคุณค่าชีวิตของเราในขณะในขณะที่บางอย่างก็อาจทำให้เราอยู่ในความเสี่ยง ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดจากความหลากหลายในสังคมพหุวัฒนธรรม ตัวอย่างเช่นนะครับหนึ่งนะครับ ความขัดแย้งทางศาสนา ด้วยความเชื่อทางศาสนาที่ต่างกันนำมาซึ่งความขัดแย้งมากมายภายในสังคมตัวอย่างที่เห็นได้มากมาย เช่น ความขัดแย้งที่ร้ายแรงส่งผลให้มีผู้บริสุทธิ์ล้มตายเป็นจำนวนมากในอดีต ซึ่งเกิดจากข้อพิพาทระหว่างชาวฮินดูและชาวมุสลิมในประเทศอินเดียกับประเทศปากีสถาน ผลที่เกิดคือการเข่นฆ่าสังหารคนที่นับถือศาสนาแตกต่างจากพวกตน หรือบังคับขู่เข็ญให้เปลี่ยนการนับถือศาสนาอย่างไร้ทางออก ซึ่งทำให้มีผู้คนนะครับบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก อย่างที่สองนะครับคืออุปสรรคทางภาษา ผู้คนที่มาจากต่างวัฒนธรรมเนี่ยย่อมมีภาษาท้องถิ่นเป็นของตนเอง บางครั้งก็เป็นอุปสรรคสำคัญในการสื่อสารให้เข้าใจ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถพูดภาษาต่างถิ่นได้นะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือวัฒนธรรมที่แตกต่าง เป็นเรื่องยากนะครับที่คนทั่วไปเนี่ยจะรับมือกับความหลากหลายทางวัฒนธรรม เพื่อที่จะทำความเข้าใจและเชื่อและบรรทัดฐานของพวกเขา อย่างที่สี่นะครับคือความเสี่ยงจากความขัดแย้งทางสังคม อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เนื่องจากหลักความเชื่อที่ต่างกัน วิถีบางวิถีชีวิตบางอย่างที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างคนสองกลุ่ม ห้านะครับนำความแตกต่างมาสู่สังคม คนจากต่างถิ่นนะครับมักจะนำข้าวของจากบ้านเกิดมาด้วย มีแนวโน้มที่คนท้องถิ่นจะไม่พอใจกับสิ่งเหล่านี้ หกนะครับ การจัดการแรงงานที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม มันเป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับ ที่จะควบคุมแรงงานจากต่างถิ่น โดยเฉพาะผู้ที่มีความเชื่อแตกต่างกัน ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเรื่องยากที่จะทำให้แรงงานทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อย่างที่เจ็ดนะครับ กล่าวได้ว่าแม้การสร้างพหุวัฒนธรรมเนี่ยจะเป็นความก้าวหน้าของระบอบเสรีนิยม แต่ในความเป็นเสรีนิยมนี้เองกลับส่งผลไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่ทำให้แต่ละกลุ่มไม่สามารถที่จะรู้จักกันอย่างแท้จริง เป็นแต่เพียงการยอมรับว่าอีกกลุ่มหนึ่งมีอยู่เท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่เปราะบางขึ้นนะครับเมื่อความแตกต่างทางวัฒนธรรมนี้ถูกทำให้เป็นความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างวัฒนธรรม การแปรเปลี่ยน วัฒนธรรมนะครับ ให้กลายเป็นประเด็นความขัดแย้งหรือการจุดชนวนทางการเมือง เป็นการเปลี่ยนจากกระบวนการทำวัฒนธรรมนะครับให้เป็นการเมือง มาสู่การทำให้ความแตกต่างทางวัฒนธรรมเนี่ยเป็นเรื่องการเมืองหรือกระบวนการทำการเมืองเป็นเรื่องวัฒนธรรมนะครับ อย่างที่แปดนะครับเป็นอย่างสุดท้ายนะครับก็คือความแตกต่างทางด้านชาติพันธุ์นะครับ ปัญหานะครับมักจะเกิดจากหนึ่งนะครับเกิดจากการแบ่งแยกโดยวัฒนธรรมชนชั้น ในสังคมบางสังคมเนี่ยมีการแบ่งชนชั้นและคนที่อยู่ในชนชั้นต่ำสุดจะถือเป็นกลุ่มชนที่อยู่นอกระบบสังคมนั้นนะครับ เช่นวรรณะจันทานในอินเดีย สองนะครับ เกิดจากการแบ่งแยกจากลักษณะทางภูมิศาสตร์ เช่น กลุ่มชนที่มีชาติพันธุ์ต่างจากคนส่วนใหญ่และตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณที่ห่างไกล ยกตัวอย่างเช่นชาวเขานะมักจะถูกตัดขาดจากสังคมพื้นราบ โดยไม่ได้รับข่าวสารอย่างสม่ำเสมอ ขาดการติดต่อสื่อสารที่ดีนั้นอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดและทำให้มีปฏิกิริยาต่อต้านอำนาจรัฐได้ สามนะครับ เกิดจากการผนวกดินแดน การขยายอาณาเขตของประเทศใดประเทศหนึ่ง โดยการผนวกดินแดนเพิ่มอาจเกิดจากการตกลงกันตามสนธิสัญญา หรือเกิดจากการขยายดินแดนหลังจากชนะสงครามนะครับ สี่นะครับ เกิดจากการย้ายถิ่น ความแตกต่างทางชาติพันธุ์นะครับอาจจะมีสาเหตุมาจากการที่คนจำนวนหนึ่งเนี่ยอพยพย้ายถิ่นเข้าไปอยู่ในสังคมอื่นนะครับ โดยที่คนกลุ่มนี้เนี่ยมักจะมีลักษณะทางวัฒนธรรมแตกต่างจากคนในสังคมที่ตนย้ายเข้าไปอยู่ อย่างที่ห้านะครับ อย่างสุดท้ายก็คือการตกเป็นประเทศอาณานิคมนะครับ เกิดจากการที่มหาอำนาจเนี่ยเข้ามามีอำนาจในการเมืองการปกครองของประเทศอื่นครับผม
การจัดการความขัดแย้งด้วยสันติวิธี ความขัดแย้งหมายถึงการกระทำที่ไม่ลงรอยกัน คัดค้านกัน ความเข้ากันไม่ได้ระหว่างกลุ่มมนุษย์ ประกอบกับกับเกิดความแตกต่างทางด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจและทางด้านสังคมวัฒนธรรม จึงนำไปสู่การเกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นในสังคมครับ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมีอยู่มากมายหลายลักษณะ เช่น หนึ่ง การทะเลาะวิวาท เป็นลักษณะของความขัดแย้งที่เกิดจากการโต้เถียงด้วยความโกรธ การมีปากเสียงเมื่อต่างฝ่ายไม่ยอมรับกันก็จะนำไปสู่การใช้ความรุนแรง โดยใช้กำลังเข้าประทุษร้ายทำลายซึ่งกันและกันครับ สอง ความเห็นไม่ตรงกัน เป็นความขัดแย้ง ที่เกิดขึ้นระหว่างบุคคล ระหว่างกลุ่มคน เนื่องจากความคิดที่ไม่เห็นด้วย โดยต่างฝ่ายไม่ยอมรับความคิดของอีกฝ่าย ซึ่งความขัดแย้งลักษณะนี้ ทวีความรุนแรงมากขึ้น ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน เพราะทุกคนต่างพากันอ้างสิทธิและเสรีภาพจนนำไปสู่ความแตกสามัคคีของคนในชุมชนและสังคม และต่อไปนะครับ การแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธี คือ สันติวิธีคือการจัดการความขัดแย้งที่ยึดมั่นในวิถีแห่งสันติ โดยปฏิเสธวิธีการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ ซึ่งรวมถึงการไม่ตอบโต้อีกฝ่ายด้วยใช้การโดยใช้ความรุนแรง แม้ว่าจะถูกกระทำด้วยความรุนแรง แนวทางการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธีสามารถทำได้หลายวิธี ได้แก่การเจรจาต่อรอง การไกล่เกลี่ย และการระงับความขัดแย้ง การเจรจาต่อรองคือการเจรจาแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ระหว่างกัน โดยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องพยายามหาข้อยุติที่ยอมรับร่วมกัน การเจรจาต่อรองจึงเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกัน สอง การไกล่เกลี่ย คือกระบวนการยุติธรรมหรือระงับข้อพิพาท หรือความขัดแย้งด้วยความตกลงยินยอมของคู่ความเอง โดยที่มีบุคคลที่สามเป็นคนกลางคอยช่วยเหลือ หาทางออกในการยุติข้อพิพาทให้คู่ความต่อรองกันได้สำเร็จนะครับ การสร้างความปรองดอง โดยแนวทางสมาโดยแนวทางสมานฉันท์คือ แนวทางความปรองดองเห็นพ้องร่วมกัน รับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนนะครับ เพื่อแก้ไขให้ปัญหาแนวทางการสร้างความสมานฉันท์จะต้องยึดหลักการสำคัญคือ หนึ่ง การเปิดเผยความจริง ให้ความสำคัญกับความจริง หรือเป้าหมายของสังคมสมานฉันท์เพื่อสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนนะครับ สอง ความยุติธรรม ให้ความสำคัญกับความยุติธรรม ด้วยการส่งเสริมแนวคิดวิเคราะห์ในสังคมไทย ให้เรียนรู้วิธีการมองปัญหาความรุนแรงในบริบทเชิงโครงสร้างและวัฒนธรรม ให้เล็งเห็นคนกลุ่มต่างๆที่ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงครับ สาม ความพร้อมรับผิดชอบ ส่งเสริมระบบและวัฒนธรรม ความพร้อมรับผิดชอบในระบบราชการทุกระดับ สี่ การให้อภัย ในกรณีการปฏิบัติที่ผิดพลาดโดยรู้เท่าไม่ถึงการของคู่กรณี ห้า การเคารพความหลากหลายทางศาสนา วัฒนธรรม ให้ความสำคัญกับขันติธรรม ในฐานะคุณค่าทางการเมือง การเรียนรู้ศาสนาต่างๆ ที่ดำรงอยู่ในประเทศไทย หก ถือสันติวิธีเป็นทางเลือกในการเผชิญความขัดแย้งครับ เจ็ด การเปิดเผยพื้นที่ให้ความทรงจำที่เจ็บปวด ด้วยการเปิดพื้นที่ให้ข้อมูลเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นครับ แปด มุ่งแก้ปัญหาในอนาคตด้วยจินตนาการที่มีความเป็นไปได้และเห็นพ้องร่วมกัน เก้า การยอมรับความเสี่ยงเป็นเงื่อนไขสายสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์บนฐานแห่งความไว้วางใจ อันเป็นคุณลักษณะสำคัญของแนวคิดสมานฉันท์ เชื่อว่าเก้าแนวทางข้างต้นนะครับ น่าจะเป็นทางออกหนึ่งของปัญหาความแตกแยกในสังคมไทยอันจะนำไปสู่สังคมสมานฉันท์ได้ในระยะเวลาไม่นานเกินครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วิชาหน้าที่พลเมือง สามสิบสอง นะคะ สสามศูนย์สองสามสอง นะคะ จะมาพูดในหัวข้อเรื่องของสังคมพหุวัฒนธรรมกันนะคะ ที่เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความหมายของสังคมพหุวัฒนธรรมกันก่อนนะคะ ความหมายของสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ พหุวัฒนธรรมเนี่ยมันจะมาจากคำว่าพหุนะคะ รวมกับคำว่าวัฒนธรรมนะคะ มันก็เลยกลายเป็นคำว่าพหุวัฒนธรรม พหุเนี่ยนะคะ ตามความหมายของพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ ได้ให้ความหมายว่าพหุคือคำว่ามากนะคะ คำนี้นะคะ คือคำว่ามาก ส่วนคำว่าวัฒนธรรมก็คือ สิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญงอกงามในหมู่คณะ เมื่อนำสองคำนี้ค่ะ มารวมกันนะคะ จะทำให้เกิดคำใหม่ขึ้นนะคะ ก็คือคำว่าพหุวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งพหุวัฒนธรรมอะค่ะ มันจะมีความหมายว่า ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่พูดถึงเนี่ยนะคะ มันก็หมายถึง วิถีการดำรงชีวิตของผู้คนที่มีลักษณะ ที่มีลักษณะของความแตกต่าง ความหลากหลาย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มันขึ้นอยู่กับบริบททางสังคมของผู้ที่เป็นเจ้าของวัฒนธรรมนั้นๆ โดยมีการเลือกรับสิ่งที่เห็นว่าดีงาม และนำมาประพฤติปฏิบัติ และส่งผลผ่านไปยังรุ่นต่อรุ่นนะคะ ค่ะ ในเรื่องต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของความสำคัญของสังคมพหุวัฒนธรรมกันค่ะ เอามาดูสาเหตุนะคะ ความสำคัญที่เราจำเป็นต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ ของคนในสังคมนะคะ เนื่องมาจากว่าโลกในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยนะคะ ประชากรบนโลกของเรานะคะ มีจำนวนมากนะคะ หลายล้านคนเลยนะคะ จำนวนประเทศที่อยู่บนโลกนะคะ ก็มีจำนวนมากเช่นกันนะคะ หลายร้อยประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดความแตกต่างของผู้คนในสังคมเนี่ยหลายๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านของสังคม ด้านของการดำรงชีวิต ด้านของเชื้อชาติ ด้านของศาสนา ประเพณี หรือวัฒนธรรมนะคะ ประกอบกับยุคที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ เป็นยุคโลกาภิวัตน์ถูกไหมคะ ถ้าในแง่ในเรื่องของการคมนาคมขนส่งนะคะ การติดต่อสื่อสารเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะ มันก็ยิ่งทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายผู้คนได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ดังนั้นการศึกษาความหมายความสำคัญของคำว่าสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ จึงมีความสำคัญมากขึ้นนะคะ ที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับมัน ทีนี้เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูนิดนึงนะคะ คำว่าการเคลื่อนย้ายผู้คนได้ง่ายมากขึ้นเนี่ยนะคะ การเคลื่อนย้ายที่พูดถึงนะคะ มันจะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนย้ายประชากรที่นำไปสู่การแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมในปัจจุบันนะคะ ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการไปทำงาน การไปศึกษา การไปท่องเที่ยวแบบนี้ก็ได้นะคะ วันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ